ร้องใจยังได้ลูกก็ไประเวิกระเวินโอ้ยสิก็หาอยู่บ่ได้
ร้องใจเรื่องเขาพ่อว่าสิเอาชุดมาให้พ่อว่า
โอ้ย
เบ้ ย
สิไปร้องเฮ็ดหยังพ่อ
คันบ่มาจ้างก็บ่ได้ แต่ว่าคันมาแล้วได้แค่แน่เนาะ
อืม ได้แท้แน่นอน
อีนางสมพรเคยเอารถมาถวายพ่อ งวดนี้ก็ให้คือเก่า
ให้คือเก่า
งวดนั้น บอกอีนางน้องหน่อยว่าชี้ชี้ว่าบ่แม่นชี้ชี้มันชี้หากันนะ
อืม
จำได้วะ
จำได้ค่ะ
อีนางสมพรจำได้เนาะ
ค่ะ
ชี้หาเนาะ
ค่ะ
แล้วบ่ายนี่พ่อสิเว้าอันนึงให้ฟัง
ค่ะพ่อ
พ่อสิพาเฮ็ดแดงมาลูกก่อน
ค่ะ
ทำท้าวเวสสุวรรณจากกุโรกบาลทั้งสี่หูจักท้าวเวสสุวรรณวะ
รู้จักค่ะ
ไม่เขียวพอคืองักดูจัง
ค่ะค่ะ
เบ้
ค่ะ
ย
มึงดูจัง
อื
ค่ะพ่อ
ม
ผ่านแดงผ่านด้านก่อน
อืม
ผู้ใดถือผ่านแดงผ่านด้าน ต้องผ่านท้าวเวสสุวรรณก่อน องค์ไหนได้ลูก
ค่ะพ่อ
ชั่วผู้ใดถือไปพบโคมไม่ต้องผ่านก่อน บาดนี้พ่อสิให้ฉางเร็วๆหนึ่งได้
ค่ะจะเลยอีกบ่แม่
อีนางสมพรก็ต้องเป็นสะพานบุญให้เขาได้
ค่ะพ่อค่ะ
ให้เขามาเฮ็ดมาถางซอยกัน
ค่ะ
มันจังถือเป็นบุญกุศลมันจังถือรู้คนกรรมเว้นผู้ใดก็ได้
ค่ะพ่อ
ผู้ใดถูกจองจำยกแดงนะลูก ตั้งแต่ข้าวอดีตชาติผ่านมา มีเศษกรรมเก่าแล้วลูกเด้อ
ค่ะค่ะพ่อ
ภาคการเฮ็ดอธิษฐานนำกันร่วมถางนำกัน วันที่15พ่อเสียให้ไปแก่ไปจ่ายเขาแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้ได้ทั่วถึง ได้ทั่วถึงทุกผู้ทุกคน15ตัวเดียวเลย15ตัวเดียว นาฬิกาอะไร มางามแง่เมื่อคืน เมื่อแรงว่านอนดีหลังเมื่อแรง ใช้ชุดนี้หรอเด้อ สิใช้ชุดนี้ไปหาเรา
เบ้
นาฬิกาเอาไปนั่ง
ยสิเบิ่ง
บ่ถอดจากเรื่องนาฬิกาถูกใจหลายมึงเลย สะอ่อนหลาย เอ๊ะจังไรกับบ่คักเลยเดี๋ยวนี้ ป้าที่ท้อ มาได้งามพ่ออยากฟ้อนใช้คุณที่
ฟ้อนซะไปหยังพอสั่นฟ้อนก่อนไป
ฟ้อนใช้นาฬิกาคุณเลยเอาเด้อเอาเด้อเอาแล้วผัดว่านี่ มางามคักงามแรงกันนะ
ถือใจไปได้กับโคโลโลไปหยังพอ
ว่าโคโลจังไรกันนั่งว่าโคโลอยู่นั่นนะ
โคโลติ โคโลอันมาก่อนน่ะอันออกก่อนน่ะติพอ
วันที่15นะ
ค่ะ
เองนางสมพง จะได้มีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะ
ไปฝากเอฟที่แล้วลูกเด้อ
จ้าจ้า
พ่อบอกได้ไปบอกได้แล้ว
บอกได้แล้ว
บอกได้ไปพ่อบอกได้แล้ว
ค่ะ
ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะลูกนะ ที่ได้สั่งเร็วๆหรือแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
วันที่15งั้นว่าไปเก็บไปจ่ายของแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
นั่งหลักมือที่ได้โชคได้ราภแล้ว
ค่ะ
ได้แล้วล่ะ
มันหลงสนพ่อติเลยเงียบกิ๊บอยู่โอ้
ไปลงให้หนังส่งแล้ว
เอาบ่หลงจั่งใดพ่อก็เว้าไปเรื่อยไปลูกก็
ว้า
ระเวิกระเวงตั่ว
ยปากคนกับว่าได้คู่มือคู่เว้งเนาะ
อืม
โชคไผโชคมันเนาะ
จ้าพ่อ พ่อมื้อนี้พาลูกไปหาปู่สมแหน่เด้อลูกสิเอาไปถวาย
เขามาว่างไรล่ะ
เขาไปจิไปไสล่ะ ของเต็มรถอยู่พู้นน่ะ
ดูห่างไหม
อ้าวบ่ว่าเขาอยู่หั้นว่าซั่นว่าอีกแล้ว
บอกเขาดูห่างไหมเขาว่าว่างว่ามา
ไผ
วัดป่าโนนจำปาเขาไม่ว่างเหรอ
เขาทำอะไร บ่
เขาไปไหนล่ะ
เขาบ่อยู่ติ
บ่เห็น
บ่เห็นปู่โสมอยู่บ่ซั่นเอาไปให้กับปู่โสมก็ได้
ปูโถมกับดูห่างหล่ะปูโถมนั่นน่ะ
โอ้ยเอาโอ้ยหมากกับภูพอพอ้
นี่เด
พอพอหมากกับภู
ก็พากันเฮ็ดไปทางตัว
จ้านี่
เฮ็ดหมากไปเก้าค่ำ
ค่ะ
จักว่า
ค่ะค่ะ
เฮ็ดข้ามหมากข้ามผู้ไปเก้าค่ำเข้าใจว่า
เก้าคำ ค่ะเข้าใจค่ะ
เอาข้ามหมากไปเก้าค่ำ เอายาชี้แขวไปจักหาค่ำนะลูกเรา
ค่ะพอ
เอายาชี้แขวให้เป็นปุ่มหา แล้วก็เอาข้ามหมากข้ามผู้เก่า แล้ว
จ้ะ
ก็ เอาน้ำไปขวดนึง
เอาน้ำไปกวดค่ะพอ
งวดนี้เอาหนึ่งนี่เอาน้ำปกติเพิ่นเอาน้ำเก้าขวด
เอาน้ำ
แปลกเนาะ ไปเมื่อนี้เอาน้ำไปขวดนึง
เอาอันใดขึ้นก่อนล่ะพ่อ
เอาอันนี้คือก้อนข้าวหมากเก้าข้าม
คำหมากเก้าคำ
ข้าวหมากเก้าข้าม แล้วหวานนี่ยาที่แขว
ไม่ของมึงมาหรอ
เป็นไข่ๆมา
ค่ะ
หาข้าม หาข้ามน้ำหนึ่งขวด
ค่ะ
เนาะ ได้เท่านั้นล่ะ เอาเท่านั้นล่ะ
จ้า
ขวดหนึ่งมัน
ได้เท่านั้น
จ้า
คือกำจั่งซี้ล่ะพ่อ
ปู่เป็นห่วงอยู่จ้า
การนั้นวัด
ปู่เป็นห่วงอยู่จ้า
ขวดนึง
โอ้
น้ำขวดนึง
ขวดหนึ่งมันเป็นจั่งซี้บ่พ่อน่ะ
น้ำขวดนึง
มันเป็นจั่งซี้ขวดหนึ่งอะ
อ๋อ ทักมาทาง LINE ได้เลยจ้า
ข้ามหมากมันเป็นกลมๆหาข้าม
ทักมาทาง LINE ได้เลยจ้า
รู้จักปะ
จ้ะพ่อ เอา มันมาเดิมดั้งเดิมตัวนี้พ่อ
จ้าจ้า
แต่ว่า
จ้า
อย่าลืมเด็ดขาดเด้อ ข้ามหมากเก้า อย่าชี้แขวหาข้าม ข้ามหนึ่งมันเป็นกลมๆไหม
คำมันเป็นกลมๆ
กับน้ำขวดนึง
อืม
เพิ่นเอาเท่านั้น
จ้าพ่อ
เพิ่นว่าพ่ออยู่ขวดเดียวกับพ่อ
วันเดียวกับพ่อ
ขวดเดียวกับพ่อแล้ว
จ้ะ
ที่เอาไว้ทาร่างปากคือ
จะไปล้างปาก
ได้ดูหรอกได้ดูหรอก ยักกังวลยักคือหลาย
ค่ะกังวลอยู่หั่นละพ่อเอ้ยค่ะค่ะพ่อ
ได้ดูหรอกยักคือหลาย
ค่ะพ่อ
พ่อแว่นตาพ่อติดปัดว่าบ่มันแว่นตาหรอก หาคิดว่าแม่นหรอก มันคือโกงมันกับโกงมันว่ามันหาข้าม
คำมันคือกลมมันก็กลมนั่นเลย
หาข้ามมันคือโกงไปว่าเนาะ
อืม มันบังตรงนี้เดี๋ยวพ่อ
มันคือวางเฮ็ดหนัง มันก็เฮ็ดเป็นปุ้มปุ้มปุ้มแล้วก็เฮ็ดม้วนหาไข่
สีเสียดหาข้าง
หาไข่
หาใคร
มันเป็นหน่วยคือไข่นี่ล่ะ บัดที่แรกอะข้ามมาข้ามผู้เก่าจากข้ามมาเก่าบ่
ฮู้จักพอฮู้
ห่วย
ปูใจง่ายแล้วได้บาทดิ
จัก ฮู้จักฮู้จักแต่ว่าไอ้หาคำนี่
หาข้ามมาเก่าจังถ้าเขาสิเอิ้นว่าข้ามตีอย่างว่า1 2 3 4 5
อืม นั่น
น้ำขวดหนึ่ง
น้ำขวดหนึ่งค่ะค่ะพอ
เขาจะ
ค่ะ
ได้รู้หรอก
ค่ะ พอดลจิตดลใจในเด้อดลจิตดลใจลูกเนี่ย
ว่าได้โดนยากหรอกย่างไปได้โลดกัน
ย่างไปได้โลดติไปเอาอยู่ใส่ล่ะพอ
เขาพ่ายมาได้โลด
ใส่บ่มีจักคน
หันเขาว่าเชียงไว้
โอ้โห
ได้แค่เลยเนาะ
ค่ะ
ได้รู้หรอกแล้วลูกเราว่าเป็นหยังหรอก
โอ้ยพอพูดถึงเรื่องเนาะ 915บ่พอ
โอ้ ปวดหัว เป็นจังคือละเรื่องของพ่อ
เออ ปวดหัวตัวพอ ปวดหัวล่ะ
พ่อมันเก่าเรื่องหาไปพ่อเก่าชูหาว่าแบบ
อืม
สงสัยเนาะ
จ้าสงสัยพอ
สงสัยแม่หมูได้ฝันเนาะ
ค่ะพอ
พ่อมันเก่าชูหาเรื่องเก่าเรื่องหาพ่อ บอกไม่ได้
อื
บอกไม่ได้
ม
บอกไม่ได้
ดวงใครดีได้ดวงร้ายเสีย
อืม
เนาะ
จ้ะ
พูดได้แค่นี้ โอเคไหม
ก็ไม่โอเคก็ต้องจำเป็นโอเคล่ะ
เนาะ
จ้าพอ
ต้องพิจารณาแล้วเนาะ
จ้าพอ
เดี๋ยวรอวันตัดสินเนาะ
จะได้มาอีกบ่ล่ะพอมาสอนมา
ว่ามากกับว่าเบิ้งจะอยู่ได้ต่อนะพอที่เต้นให้เบิ้งยกกันยังว่าวันที่16
อ๋อ
16นั่นนี้
เต้นตอนแรกนี่ซะเนาะพอเนาะลูกยังบ่ได้กลับดอก
ว่าเขาจะเห็นท่าเต้นเพราะว่าที่16เบิ้งเสียเดี๋ยวจบ
อืม แอบเต้นก็ได้ตัวพอ
โอ้เอ๋โอ้
ค่ะค่ะพ่อค่ะค่ะ
วันที่ 16สิใส่ชุดทหารเต้น
เออ
ใช้ชุดทหารได้ลูกพอถึงใช้ชุดทหารเป็นเด้อ
พอถวายหมากพอก่อนหมากกับปูเนี่ยอ่ะพ่ออ่ะ
หาขามาลูก
เนี่ยอันนี้ก่อนหนูแบ่งให้ไว้เดี๋ยวให้ปู่สมแล้ว
โอ้มาเป็นตาหวานแค่
สวยบ่ละพ่อน่ะ
มาเป็นตากากินแค่แค่นี้นะ
อ่ะ เอาบ่ล่ะ
หนัง
เป็นตาแค่ว่าท่านได้เอาหรอกแต่ว่าเป็นตาแค่
โอ้ยใส่สุดทหารที่ไปย่ำหมากมันก็จะเสีย
ธรรมดามัน
มันว่าเท่หลังว่า
บุคลิกเบิดเด้อโอ้
ถึงรักเที่ยวผู้เดียวหรอก
ค่ะเอาทั้งนี้จะเข่าก่อนอ่ะ
ถึงรักเที่ยวผู้เดียวหรอกเนาะ
เอาจิรักเขี้ยวผู้เดียวเอาเขาจะ
ว่าหายคนเห็นความรอหรอก
เออ ใส่ชุดทหารจะไปเคี่ยว
มาลูกมา
ลูกว่าสิมาหาก็บ่ได้มาจักเทื่อมีแต่
หมากมันสิบ่เท่
ว่าคือว่าจากเที่ยวมันเป็นจังหันน่ะ
ว่าสีซื่อๆแต่ว่าก็เอิ้นหาปู่อยู่เรือนนั่นล่ะ
ถามว่าพ่อถึงชอบบ่ เคาะเข็นมือหากับบ่มีกับลูก ถามหาโชคหาว่ามามือนี่จังสิได้ คันบ่มาบ่ได้มาลูกเนาะ
บ่มาบ่ได้
พ่อไปหาอยู่เรือนพ่อก็คือว่าอดเอาคือสิให้ลูกอดโดนแท้
ยังไม่ถึงเวลามันก็ได้อดถ้ามาแล้วพ่อก็อดไม่ไหวพ่อก็ต้องให้ลูกหลานเหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ้ ลูกคือทุกข์คือยากแท้พ่อเอ้ยสิบ่มีหนเรือนอยู่แล้ว
อดเอาแล้วลูกแล้ว งวดนี่แหละเอาให้มันได้เอาให้มันได้กับอีนั่งสมพรนั่นน่ะ
ตัวไหนทำ
อีนั่งสมพรกับหูจักเขียนให้มันถือจะเขียนของมันน่ะ
ขี้เกียจจั่งใดล่ะพ่อมันยังสับสนอยู่เลย
ลูกได้แล้วบ่พ่อมันแม่นบ่อยู่ในกระเป๋านั่น
รู้ไรกระเป๋าเป็นยังคือเอาเลขเก้ากูใช่เรียกเป็นหยัง
อ๋อมีเก้าติ อืมอยู่ในหันมันบ่มีเก้าบ่พ่อ
เอาเลขเก้าไว้ข้างหลัง
เลขเก้าไว้ทางหลัง จ้ะ
เอาเลขเก้าไว้ข้างหลัง เอาเลขศูนย์ไว้ข้างหน้านั่นนะ
อื
เฮ็ดเป็นบ่
ม โอ้สิได้ไปเฮ็ดบ่บาดนี้
เฮ็ดเป็นบ่ ข้างเฮ็ดบ่เป็นให้ยิ้มเราด้วยเขียนให้ เอาศูนย์ไว้ข้างหน้าเอาเก้าไว้ข้างท้าย
อืม
เนาะ
จ้ะ
เอายิ้มแล้วรวยก็ต้นไม้ส้นก็สิส้นฟรีเด้พ่อซั่น
อ่ะแม่สมพรเขียนให้บ่ได้บ่
ฟรีจังไหลฟรีจังไหลเดี๋ยว
แม่สมพรเขียนให้ลูกบ่ได้บ่
อีนางสมพรเขียนขาวถง
โอ้ได้ได้จันได้จัน
เขียนขาวถงอีนางสมพรเอาหัวลงทั้งใต้
อืม
คือว่าเอาหัวคือทั้งเทิงให้เขาแล้ว
อื
อืม
ม
ก็เขียนให้ว่าถือกันว่าอยากได้เขียนว่าถือเขาว่าใจได้
อื
อืม
ม
เอาหัวขึ้นหนึ่งเทิง
ก็หูจักเอาปิ้นหัวคือได้ไหม
โอ
อัน้นั้นก็คือเป๊ะเป๊ะเลยบ่
อืม
มีความเสี่ยงนะพ่อบอก
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะลูกนะเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจ
จ้ะ
ร่องเขียนเลขเก่าคือเพิ่มแล้วบอกลูก
จ้ะ พ่อลูกคืออั่นยากแท้มันคือมีแต่แนวหยุ่ง
มือ คือพอกระได ถามว่าข้อแข็งไม่ห่างบ่มีหรอกลูก ไม่ตั้งหนึ่งนั่นแหละข้อบ่มี
เคาะบ่มีมีแต่หนี้
เอาไม่ตั้งหนึ่งแล้วก็โป๊บดอกแล้วพอถือคอแล้วลูกเรา อีร่างของพ่อมาหนึ่งลูก
ค่ะพ่อ
คือเอาข้างนาฬิกาขึ้นหรือเปล่า
เอาอยู่พ่อเอาอยู่ ค่ะได้เลย
โอ้ มันแค่เนาะขามันผ่า
ค่ะพ่อ
พ่อก็ถือหายขึ้นจากบ่าเนาะอีนั่งสองคน เอาหาถ้าเป็นไง
พ่อ
เนาะ
มันอยู่หม้อง17บ่พ่อ
มองเขา
หม้องเก่า
มองเขาได้
ค่ะพ่อ
ฉันยากไหม
ค่ะพ่อมา
ฉันยากมาหาพอนะ
ค่ะ
มาว่าน่ะเขาดู
โอ้
โอ้
ยมาอยู่แล้ว
ย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
พ่อ
โอ
ค่ะ
้
เดี๋ยวเจอ
พ่อ
โอเคไหม
ที่ว่าเด็กน้อยมานั่นน่ะแม่นบ่ล่ะพ่อที่ลูกเพิ่นไปหาลูกอยู่บ้านน่ะแม่นบ่ที่เพิ่นเว้าเพิ่นคุยอยู่น่ะแม่นบ่เด็กน้อยคุยนำน่ะแม่นบ่
อันนี้ว่าคุณนั่งอีนั่งสมพรอยู่บ้าน
จ้ะแม่นบ่ตอนแรกบ่ บ่อยากเว้าแรงเดี๋ยวมันออกคลิปพ่อ
อืม
น้อง
อืม
รู้จักไหมคำว่าน้อง
รู้จักพ่อ ค่ะ
ไปหาคือไปทั่วคือทั่วแบบ
บ่ได้คิดบ่ได้ลบหลู่ดอกพ่อแต่ว่าฟังแล้วก็มีแรงดีใจ ว่า
ดีแล้วล่ะ
บ่ได้ไอ้นั่น
อย่าดอมหัวหมกหัวใจเนาะ
จ้าอย่าบอก
เชื่อฟังความพอหนึ่งแต่หัวหลานดูโค
ค่ะพ่อ
จักมั้
ค่ะค่ะ
ใครรู้ตัดผมไหมว่าหงอกป่านเต้า
ลูกเรียน
มันจะเป็นนายทหารได้รู้ไหม
พอ
กักแน่เนาะ
มาหอดแม่หอมจำบ่ได้แล้วเนาะ
จำบ่ได้พ่อแม่หอมจำบ่ได้
จำได้จังไหนน้อยเขาน้อยเขาอยู่หันก็พ่อกับเลี้ยวว่ามันอีนั่งสมพรว่า
พ่อ พ่อ มันกุ้มหลายมันบ่มีเงินพ่อมันกุ้มมันเครียด
อดเอา
ทนเอาสิพ่อ รอดบ่ล่ะรอดบ่ รอดบ่
คนบ่รอดมาถึงยังป่านนี้จัง
จ้าพ่อ
โอ๊ยเอาทักความปวดบ่ตายปวดพ่อบ่ดูดู
ค่ะพ่อ
ตาได้ว่ามาหาพ่อเดี๋ยว
มือ
ถ้ามาหาพ่อน่ะคือหมอกกอกเลยว่ะ
คืนหมอกปอกตาใสเลยเด้พ่อ
ไม่ที่ออกภาษีถืออาณะมาได้พ่อได้ได้ว่าพ่อว่าตายว่าภาษีว่าได้
ค่ะ ค่ะค่ะพ่อ
จอดรถได้เราบอกว่าคุณพึ่งจอดรถได้เริ่มอย่างบ้าน
จอดมันก็บ่มีแล้วเด้พ่อ
เป็นหยังมันคือว่าไม่ มันเหมือน
มันบ่มีมันเบิดพ่อ
มันเหมือนกับว่า
มันเบิด
โอ้ปั๊มน้ำมันบ่มี
บ่มีพ่อ
บ่ไม่ไปหาเอาดูร้าน
มันบ่มีมันดังพ่อ
ดังดูขายมันไม่รู้ว่า
บ่อึดติโอ้
โอ้
มันได้จักล้านล่ะพ่อซั่น
เอาจัก2 ล้านก็พอแล้วไปหาเอาฮอด5
จ้าจ้า
ล้าน
บ่ได้อีกเพี้ยนอีก
อย่าไปเกินตัวเด้อ
ค่ะพ่อค่ะค่ะ
เอาล้าน2 ล้านก็พออยู่ได้ก็เอาละ
ค่ะค่ะพ่อ
คือไปทะเลทะยานเอา5 ล้าน6 ล้านมันบ่แม่นเด้มันบ่ฮ้อดปานนั้น
โอ ยบ่กล้าเอาขนาดนั้นย้านหัวสักกี่ดี
เอาพ่อบอกนั่นละ
จ้าจ้าพ่อ
แล้วไปคิดหลายหลายเถาะอันไรก็ได้
ค่ะ
จักว่า
ก็เฮ็ดใจมาแล้วพ่อมันผิดมาหลายแล้ว
ค่ะอุ้ย
อุ้ยถือใจแต่นาฬิกานี่แหล้วเนาะปู่
ใส่ละพ่อ
เท่หลาย
เดี๋ยวลูกสิเอาอันนี้ออกให้
เท่ว่า
โอ
ว่าผู้งามขึ้นจังว่าหลายน้ำผู้นี้
้ย ทั้งหมดแถวตรงว่าซั่นเนาะเพิ่นสินาฬิกาเพิ่นก็
ทั้งหมดตรงนั่นแหละอยากพ่อ
ว่ามันธรรมดาดอกนี่เห็นบ่นี่โอ้ผู้ใดเห็นเขาก็สะอ่อนพ่อหมดเลย
สิเหลื่อมมาบมาบเนาะ อืมต้องไปตัด
คุณนะ ทั้งหมดตรงตะเบะรู้พอ
เท่หลาย อ้าย
โอ้ย
ยศหยังก่อนในพันยังไงก่อนยศเพิ่น
โอ้
ยศเพิ่นหยังก่อน
แรงออกกำลังกายยังมือเจ้า
โอ้
ว่ามันธรรมดาดอกนี่
อืม
ยังมือเช้าพอวิ่ง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พุ่น
แม่หอมกินบ่ขาลอยติพ่อ
ว่ามันธรรมดามือแรงก็ถือว่านอนอีกแล้ว
อืม
คือไปหาทองเที่ยวหรือว่าจะได้หรือกา
ใส่ชุดทหารขี่ตั๊กแตนไงคือสิเท่เนาะพอเนาะ
อ้ายร้องว่าปุ้มปุ้มปุ้มไปว่า
อุ้ ย
เขาเหลียวว่าเป็นแถบผู้ร้าย
สำรวจ โอ้ย
ป้าที่เขามืออื่นก็จะได้ไปฟังเล่าอีกได้ โอ้ยสิได้ไปโชว์นาฬิกาสั่ง
อืม
มากหลายนี่เขาดีหลาย
ฟังลาวลูกไปบ่เป็นดอกพ่อ
โอ้ยไปว่าได้หรอกหนังถือว่าได้หนังแล้วไปหาไปอ่านหนังสือเขาก็ว่าออก
จ้า ค่ะ
ข้ามไปว่าได้หรอกไอ้นั่นเขาพ่อจะไปหาไปแล้วมันถือหลงเนอะ
จ้า จ้า จ้าจ้าบ่ไปดอกพ่อ
บ่ต้องไปหรอกมันถือหลง
พ่อ มีบ่ล่ะซุ้มนี่ มีบ่ตินมานี่สองเจ้านี่มีบ่
หาย ปิ้งปิ้งเดี๋ยวผมใช้แว่นพอดูถ่าย แว่นที่ดูถ่ายเอามาเหมือน
โอ้ยแว่นทิพย์
มีบ่
ตั้งชื่อได้ไหม
เอามาให้พ่อจับให้ลูกจักอันได้บ่
ปิ้งเดี๋ยว คือแต่ว่าหน้าช่องนั่นน่ะเห็นว่ามือตื้อเลยว่ะ
มีอยู่ติ
ดูข้างล่าง ไม่เลขท้าย2 ตัวว่าไม่
บ่มี
แต่เลขท้าย3 ตัวเอาวะ
เอาพ่อ
เอาท้าย3 ตัววะ
จ้ะเอิ้นมาโลดเป็นหยังพ่อหยิบให้โลดง่ายๆ
ท้าย 3 ตัว ท้าย3 ตัว ไม่อีหยังดูท้ายมันวะ
จ้ะ
ท้าย3 ตัว ไม่เลขศูนย์ดูท้าย
ศูนย์อยู่ท้าย
แล้วโตทั้งหนาไม่โตหลังมันวะ
ค่ะ
โตทั้งหนา ดูท้ายไม่สูง ดูหนาไม่เก๋ที่ ลูกข้างหน้าไม่เตะ เตะ แล้วก็ลูกตรงกลาง ไม่ตรงกลางอยู่เด้ มีเตะ อยู่ข้างท้ายมีเก่าไหมวะ บ่แม่เก่านะ เก่าอยู่ข้างในตัว
ฮะ
790ผ่านตัว
790เขามีอยู่ตินี่
790โอ้บ่ยั่งเลย
บ่ยัง
บ่ได้แล้วบ่ยัง
โอ้ มือขายเช้าโตแต่ว่าคือเอาบ่ได้
เอาบ่ได้ติพอลูกบ่อยากได้ดอกท้ายลูกอยากได้สองโตโคโลนี่
มันเหมือนเธอจังหวะมันเหรอ
มันเบิดแล้วอยู่นี่บ่มีเลยสองคนพายมาเนี่ยบ่มีเลยติ สองโตโคโลน่ะ
เอาทิพหาฟ้าไปยิบทิพหาฟ้าหามันแล้วเท่า
จ้ะ
ปิ้ง
เฮ้
อืม
เรียบร้อยเนาะ
ย
ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยปิ้งโลดเนาะ
ไปยิบแล้วลูกแล้ว
ค่ะค่ะพอ
เอาจังทางละ
พอเดี๋ยวไปวัดโน้นจำปาน้ำกันเด้อ
เอาไปไปไป ตามพ่อเบาเล่าข้ามหมากเล่าข้ามหมากเก่าข้าม อย่าชี้แขวเก่าบ่มันเก่าเลยหาก้อน อย่าชี้แขวหาก้อนน้ำหนึ่งขวดตกข่าว แค่นั้นจบ9 5 1
อืม
จบข่าวอ่ะ
จ้าพอ
เท่านั้นล่ะอย่าไปคิดอีหยังมากมาก
บ่ให้คิดเลยติบ่ต้องไปคิดมาก
เอาข้าวพ่อจบข่าวเนาะ
ค่ะ ค่ะพอ
เอา ให้ลูกหลานวิ่งโชควิ่งราวิ่งโชควิ่งหวานสุขภาพแข็งแรงสุขสุขสุขความรำรำเรื่อยด้วยแล้วลูกเรา
ค่ะ
หาไปดิทางมีรางวัลอยู่ดอกอยู่ได้ฮะ
ค่ะพอ
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุ
มีอยู่ ประมาณ ท้องใบ
อืม
ไปเลขชุดท้องใบ
สองใบ
ไม่ไปชุดดูเด้ไปเบิ่งแล้วลูกเราไปชุด
ค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะครับก็ <coughs> ได้มาอ่อนปูครับมื้อนี้แม่สมพรได้มาอ่อนปูนะครับเนาะได้สุดทหารครับ เสื้อไผ่ปูพร้อมมีนาฬิกาพร้อมเด้อครับเด้อครับเสื้อไผ่ปู แม่สมพรได้นาฬิกามาฝากปูพร้อมครับ <coughs> ปูก็เลยถูกใจหลายก็เลยให้รางวัลแม่สมพรนะครับเนาะให้รางวัลแม่สมพรครับ ตัวเดียวแข็งๆครับ ครับนี่นะครับ106 160นะครับพี่น้อง ฟังคลิปพิจารณาดีๆครับแล้วก็15 951ครับ951คือ คำหมากเก้าคำหมากหะเก้าคำครับยาสีฟันยาสีเขียวนะครับเนาะเก้า คำคำหมากหาคำน้ำ1ขวดครับก็เป็น951ครับพี่น้อง ครับผม ส่วนปู่บอกแม่สมพรไปหยิบลอตเตอรี่นะครับเนาะเลขรางวัลเลขท้าย3ตัวก็คือ790 ครับผม790ครับ ส่วนปู่กระซิบแม่สมพรนะครับเนาะกระซิบค่อยๆบอก15 15ตัวเดียวโคโลนะครับเด้อ ครับส่วนปู่ก็ <coughs> แม่สมพรมาอ่อนปู่ปู่ก็ยังทวงรถยิ้มไปขนเงินคือเก่าครับ FC ครับฟังติดตามทะเบียนรถของยิ้มแล้วรวยดีๆด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอให้ FC สู่ผู้สู่คนโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ